สวัสดีครับผมปูเป้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่ชุมชนสะไบมอญนะครับซึ่งอยู่ในซอยถนนหทัยราษฎร์สามสิบเก้านะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณวัดแป้นทองโสภารามนะครับที่นี่นะครับเป็นแหล่งศูนย์รวมของความสุขเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า แหล่งศูนย์รวมความสุขเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามารู้จัก เจ้าของชุมชนสะไบมอญนะครับเขาชื่อพี่โอนะครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่คือพี่โอนะครับเป็นเจ้าของหมู่บ้านสะไบมอญนะครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สบายมอน
<laughs> นี่คือสาวสวยของเราอ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมถามพี่โอนิดนึงว่าที่มาที่ไปของสะไบมอญเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
อันนี้ก็ต้องเล่าแบบพอสังเขปพอเนาะเออจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ทำงานประจำ
อ่า อือฮึ
แล้วพองานทำงานประจำมันอิ่มตัวมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบของชีวิตพี่ละพี่ว่าคำตอบของชีวิตพี่มันไม่น่าจะแบบ จะทุกข์ได้ขนาดนั้นคือเราเดินทางไกลเดินทางแบบจากบ้าน
ครับ อ่าฮะ
ต้องตื่นแต่เช้าแล้วเราไปแบบ ต้องไปทะเลาะอยู่กับคนรอบข้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ไหนจะการเดินทาง
อ่าฮะ
ไหนจะแบบเพื่อนร่วมงานอะไรหลายๆอย่างพี่มันรู้สึกมันไม่ใช่คำตอบชีวิตที่มันมีความสุข ไม่ใช่ละพี่ก็เลยคิดว่า
อือฮึ
พี่หยุดแล้วก็มาปรึกษากับน้องว่าเราสมควรที่จะมาหาอะไรทำใกล้ๆบ้านเราดีกว่าเพราะว่าความสุขจริงๆแล้วมันไม่ต้องไปหาไกลอะปู
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เอาใกล้ๆบ้านเราแล้วก็เดินทางง่ายให้คำตอบชีวิตคือว่าเอ่อทำงานเสร็จกลับบ้านอยู่กับครอบครัว
อือฮึ ครับ
มีความสุขกว่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเรามาเอ่อขายก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าอ้อเอ่อขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ใกล้ๆวัดด้วยใกล้ๆโรงเรียนด้วยเอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสบายมอญเอ่อื
อือฮึอือฮึ เกี่ยวเรือ อ ม
ที่มาของคำว่าสบายมอญก็หมายถึงว่าแม่แม่พี่โอเป็นคนชอบเอ่อ เอ่อแต่งตัวเนาะแต่งตัวแล้วก็ชอบมีสบายชอบมีของเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวไม่ว่าจะมีขบวนแห่
ครับ อืม
จัดแห่หรือว่าจัดงานอะไรที่วัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่องานแห่บวชแห่ลาเรืออะไรพวกเนี้ยแม่โอก็จะเป็นคนที่ชอบมีเสื้อผ้าอาภรณ์เก็บสะสมไว้เยอะ
อ่า ครับ
เออแล้วมีความรู้สึกว่าเราก็ได้จากแม่มาเยอะ
อ่าฮะ
เออมันเป็นเหมือนการถ่ายทอดวิถีชีวิตที่เราเห็นซ้ำๆๆๆๆๆก็เลยคิดว่าเฮ้ย คำว่าสบายก็แปลว่าเหมือนเป็นผู้หญิงสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความเป็นมอญอยู่เราเอาคำว่าสบายกับมอญมารวมกันดีกว่า
อือฮึ อ๋ อ อ๋อคือพี่โออ่ะมีเชื้อมอญ
ใช่ค่ะมีเชื้อมอญอ่าของพ่อกับแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยมอญจากพระประแดง
อ่า ก็คือเป็นมอญทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นมอญเป็นมอญทั้งพ่อทั้งแม่อ่ามาเจอกันเราก็เลยเราได้เชื้อสายนั้นไปโดยปริยายแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อ่า อ๋อ
ภูมิใจมากภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ว่าอย่างน้อยเรามีเชื้อสายไทยมอญ
อ๋อ ครับ
เอ่อพี่ก็เลยอนุรักษ์คำว่าสะไบมอญ
อ๋อ
มาตั้งแต่เนี่ยปีเนี้ยจะครบปีที่สิบสี่
กี่ปีแล้ว
ตุลานี้จะครบสิบสี่ปีของสะไบมอญเพราะฉะนั้นพี่ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนของขวัญอะเป็นของขวัญชีวิตพี่ว่าเฮ้ย
อืม
มันเดินทางตั้งแต่ศูนย์อะปู
ครับ
นับจากศูนย์มาแล้วก็ค่อยมาทีละหนึ่งบวกหนึ่ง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 
อ่า
การเข้าก้าค่าอะไรนะก้าวผ่านไปแต่ละปีเนี่ย
ครับ อะฮะ
มีเรื่องราวที่มันมีทั้งสุขทุกข์
ๆ ครับ
เอ่อแต่ละปีที่ผ่านไปอ่ะที่เราเก็บเกี่ยวมา มันก็จะเป็นบวกบวกอ่ะปูนึกออกปะมันไม่มีลบเลยมันมีอะไรที่แบบลูกค้าที่รักเรา
อืม อือฮึ
เอ่อพี่น้องที่ที่แบบให้การสนับสนุนเราพ่อแม่เราเอ่อมันเริ่มมาจากศูนย์จริงๆปูเริ่มจากร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
ครับ อะฮะ
พอมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอ่อทำมาได้สองปี
ครับ อือฮึ
พี่โอก็เริ่มตั้งท้องแล้ว
อา
อุปสรรคเริ่มมาแล้วเอ่ออุปสรรคเริ่มมาแล้วเพราะว่าพี่ขายหม้อก๋วยเตี๋ยวคนละหม้อกับน้องสาวชื่อพี่อ้อม
ครับ อะฮะ
เอ่อพี่ขายหม้อเนื้อลวกอย่างเดียวพี่อ้อมหม้อหมู
อะฮะ ครับ
แยกกันเลยเอ่อเพราะพี่อ้อมเพราะพี่อ้อมไม่กินเนื้อ
หมูกับเนื้อ อ๋อ
เอ่อแต่พี่โอกินได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
เอ่อลูกค้าเนี่ยแน่นเต็มจะเป็นเด็กเล็กของโรงเรียนเวลาเลิกเรียนแล้วอ่ะ
ครับ
โอ้ยลูกค้าจะนั่งเต็มเด็กน้อยนั่งเต็มเลยจนเอาเราเอาไม่ไหวอะปูเอาไม่ทันเลยนะเอ่อบางวันแบบนั่งมองลูกค้าที่ที่เข้ามาแล้วบอกว่าเราจะจัดการกับลูกค้าที่เข้ามาแล้วเราดูแลไม่ทั่วถึงได้ยังไงวะ
อืมอืม ครับ อา
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเกินกำลังของคนสองคนที่จะมาเฮ้ยมันมันเราคิดว่ามันน่าจะเล็กๆอะอบอุ่นอบอุ่นมันกลายเป็นแบบว่าเพราะว่าสิ่งที่เราขายมันเป็นมันตอบโจทย์ของคนแถวนี้คือคุณภาพดีแต่ต้องถูก
อือฮึๆ อ๋อ
ต้องไม่แพง
ครับ
ต้องอ่าทำมาค้าคล่องเหมือนประมาณว่าไม่ต้องคิดเยอะมีสิบห้าบาทก็เข้ามากินร้านเราได้แล้วล่ะ
ครับ
ที่ที่อ้อมสามารถทำได้คนเดียวเออแล้วแล้วพี่โอเนี่ยต้องฟีดไปทำกาแฟละ
อา
เหมือนประมาณว่าเอาอะไรที่ทำได้แบบที่เราไม่ต้องไปตื่นเร็วแล้วก็ต้องมายืนมาเสียเวลากับการพักผ่อนเพราะว่าเรามีลูกอ่อนเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา ๆ ๆ
เออความคิดที่สองผุดขึ้นมาเลย
ครับ
ก็คือพี่ก็เริ่มต่อจากร้านเนี้ยร้านร้านสบายมอนที่มีอยู่ร้านเดียว
อะฮะ อือฮึ
พี่ก็เริ่มต่อชานออกมาเพื่อให้ลูกค้ามีที่นั่งเพิ่มขึ้น
ครับ
เออก็เริ่มมีกาแฟฟองนวลเป็นกาแฟสดขึ้นมาอืมก็เริ่มก็เริ่มฝีตัวออกมาทำอะไรที่มันเบาๆแต่เนี้ยกำลังใจเล็กๆของพี่อ่ะ
ร้านกาแฟ อ๋อ ก่อน ครับ
คืออะไรรู้ป่ะคือการดูถูกกำลังใจเลยนะ
ใครดูถูกพี่?
เอ่อพ่อกับแม่เดินมาหาบอกว่า
อา
มึงคิดได้ไงมึงทำกาแฟสด
อาๆๆๆ อะฮะ
แล้วมึงดูถนนย่านตรงเนี้ยใครเขาจะผ่านใครจะมากินใครแล้วแล้วกาแฟสดคืออะไร
ๆแล้วใครจะมากิน <chuckles> เออ อา
ในเมื่อสิบกว่าปีสิบสิบสิบสี่ปีที่แล้วกาแฟสดอ่ะมันยังไม่เป็นที่นิยมแบบปูนึกออกไหม
ครับ
เขาก็รู้จักกับในกาแฟกาแฟร้อนกาแฟเย็นกาแฟหิ้วถุงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่กาแฟสดมันเริ่มเข้ามาแล้วคนก็เริ่มที่จะรู้จัก
อาครับ อือฮึ
แต่พี่คิดว่าพี่คิดต่างก็เลยบอกป๋ากับแม่ไปว่า ไม่ลองไม่รู้
อ่า
คิดก่อนได้ก่อน
ครับ
ทำก่อนเป็นเจ้าของก่อน เออพ่อก็บอกว่า ก็แล้วแต่มึงนะแต่กูว่าใครจะมากินกาแฟแก้วละยี่สิบห้าบาท
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
เออที่เนี่ยสิบสิบบาทเขาก็ด่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อก่อนอ่ะสิบบาทเขาก็ด่ากันแล้วแล้วยี่สิบห้าบาทอ่ะใครจะมาแวะเออแต่เราก็มีความรู้สึกว่านี่แหละ
อ่า
นี่แหละคือพลัง
อืม
คือพลังของพี่เลยว่าเนี่ยถ้าไม่มีพ่อกับแม่พูดวันนั้นนะ
ครับ
พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าพี่อาจจะแบบชะลออะไรลงไปก็ได้อาจจะไม่ทำแล้วก็รอให้ตัวเองท้องแล้วก็คลอดไปโดยที่แบบ
ครับอืม
ไม่เกิดไม่เกิดอะไรที่มันเป็นไอเดียขึ้นมาเป็นแรงผลักดันให้พี่อะไรอย่างเงี้ยปู
อืม ก็คืออยากจะทำให้เขาเห็นนะ
อยากทำให้เขาเห็นแล้วก็อยากให้เขารู้ว่ากาแฟสดคืออะไรวะ
อ่า
เออแล้วคนแถวบ้านพี่อ่ะคนแถวมอนแบบชาวบ้านเราอ่ะ
ครับ
ใครจะรู้จักปู
เออเออเออ
พี่โอก็เพิ่งมารู้จักกาแฟสดแล้วก็ไม่ได้สนิทกับมันมาตั้งแต่แรกแต่แค่ว่ามีคนเอามาให้ชิมแฟนพี่โอเอามาให้ชิมแล้วก็บอกเนี่ยคือกาแฟสดแล้วเราก็ชิมเข้าไปแล้วก็บอกว่าสดไงวะ
อืม อืม อ่า
เออมันคืออะไรวะกาแฟสดคืออะไรตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทสนมอะไรกับมันมากมายแค่เรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงให้เราสนิทกับคำว่ากาแฟสดให้ได้แล้วเราก็ต้องรู้จักคำว่ากาแฟสดจริงเพื่อที่เราจะเอาไปบอกลูกค้าหน้าร้านได้ว่า
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
เนี่ยมาชงให้กินน่ะ รู้รู้เกี่ยวกับกาแฟสด ดีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะคนที่กินกาแฟสดอ่ะเขาต้องเป็นคนที่ค่อนข้างคอสูงนิดนึงนึกออกว่าปูมันต้องเป็นอะไรที่แบบ
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่า
อย่างน้อย เอ้ยมึงต้องเป็นมาเออต้องเป็นมาพี่ก็เรียนรู้อยู่ประมาณสักสามเดือนอะ
อืม ไปเรียนที่ไหนพี่
เรียนกันเอง
เรียนกันเอง
เหมือนประมาณว่าเออ เรียกเพื่อนมานั่งชิม พี่จะบอกว่าพี่จะทำเอสเปรสโซ่แล้วนะ สิบแก้วเนี้ยเพื่อนสิบคนอะช่วยชิมให้หน่อยว่าแก้วไหนอร่อยที่สุด
อ่าฮะอ่า
เออแล้วพี่ก็จะจดไว้เลยว่าสิบแก้วที่ทำไม่เหมือนกันเนี่ย
ใส่
ใส่อะไรไปบ้าง
อะไรอ่าฮะอ่าฮะประมาณไหนอะไรเงี้ย
เอ่อหวานมันใส่กาแฟไปเท่าไหร่แต่คำว่าเอสเปรสโซ่คือต้องแรงอยู่แล้วเออต้องแรงอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเพื่อนคงไม่โกหกกูหรอกอืมอย่างน้อยเนี่ยอย่างปูมาปูก็ต้องบอกว่าแก้วเนี้ยอย่างน้อยเจ็ดในสิบ
อืม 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 ครับ
ก็ถือว่าแก้วเนี้ยผ่านแล้วเออพี่ก็จดเลย
อ่า ครับ
แก้วนี้พี่ใส่อะไรไปบ้างใส่อะไรไปบ้าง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 เออ
ผมเหมือนทำวิจัยเลยเนาะ
ใช่เพื่อจะได้รู้ว่าอย่างน้อยคนที่กินเอสเปรสโซ่อ่ะมันคงไม่ทะเลาะกันเองหรอกแต่อาจจะแบบหวานน้อยมันนู่นนี่อาจจะไม่ถูกใจใครทุกคนแต่แค่เรามาปรับเอาหน้าร้านเอาดีกว่าว่า
ครับ อ่าอ่า ครับ
เอสเปรสโซ่ของพี่เป็นอย่างนี้แต่ถ้าน้องจะอยากจะเพิ่มมันเพิ่มหวานน้องก็บอกพี่มาแต่ของพี่ original ของพี่เป็นอย่างนี้
อ่า
เออก็เลยคิดว่าอ่ะเอสเปรสโซ่ผ่านคาปูชิโน่ผ่านก็เลยให้เพื่อนเนี่ยแหละชิมกันแก้ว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 
อืม ครับ
จนทุกอย่างมันได้มาแบบ มันลงตัวของมันแต่พี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกใจของทุกคนหรือเปล่าแต่ก็ยังคิดว่าถ้าไม่ถูกใจก็คงไม่ยืนหยัดแบบ
อ่า
แบบ
จนถึงตอนนี้
เออมาถึงตอนเนี้ยเพราะพี่คิดคือทุกคนที่มาสบายมอนอ่ะจะรักหมดจะรักจะรักในตัวตัวพี่หมดเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเข้าถึงง่าย
อ่า
แล้วก็ เอ่อเป็นอะไรที่ชัดเจนจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยเสียงดังโวยวาย
ครับ อืม
ลูกค้าอาจจะชอบในสิ่งที่ตัวที่ที่พี่เป็นก็ได้นะปูเนาะเพราะเรารู้จักกันก็ตอนที่ปูมาหน้าร้านพี่แล้วก็เสียงดังโวยวายวิดวาดกระตู้หูแล้วก็
อ่า วีดวาด
มันเป็นสไตล์ไปแล้วว่าไม่ไม่ได้สนใจใครว่า
<chuckles> ประมาณนั้น
เอ้ย ชอบชอบ ชอบในสิ่งที่แบบ เอ้ยร้านอื่นเขาไม่เป็นแบบนี้ทำไมร้านนี้ต้อง open ขนาดนี้ก็แบบ
อืม
การที่มาร้านนี้คืออะไรปู ทุกคนต้องมาขโมยความสุขของแต่ละคนกลับบ้านไป
ใช่
เออ เหมือนเหมือนปูมาหาพี่แล้วปูก็จะบอกพี่พี่ก็จะขโมยสิ่งที่ปูเป็นอะแล้วปูมีความสุขอะขโมยเอามาใส่ในตัวพี่ว่าเฮ้ยปูมันเก่งอะปูเก่งทางด้านเนี้ยพี่ขอขโมยเอาไปใช้ในชีวิตหน่อยได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอากลับไปใช้อย่างน้อยก็รอยยิ้มกว้างๆ
อา ครับ อา
แววตาที่มันจริงใจไม่ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เอากลับไปใช้
ครับ ตีนกาเยอะ ๆ
เออตีนกาเยอะๆเวลายิ้มให้เยอะๆไว้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
พี่ก็แบบเก็บเกี่ยวจากทุกคนไปแรกของพี่เนี่ยมันทำให้หนึ่งฝึกให้เราเข้มแข็งหันมามองพี่น้องกันแล้วให้กำลังใจกันในการที่เราจะทำงานร่วมกันอ่ะเหมือนเราทำงานพี่กับน้องการทะเลาะเบาะแว้งมีอยู่แล้วแต่เราเราจะเลี่ยงยังไงให้เรามีความสุขในการทำงานเราก็จะบอกกันตลอดว่าลวกๆไปเราต้องมีเสียงเพลงเว้ยอ้อมเสียงเพลงต้องมาช่วยเราขจัดความเครียดออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลวกไปต้องมีเสียงเพลงถึงลูกค้าจะสั่งลูกค้าจะเครียดเผ็ดเผ็ดอะไรยังไงแต่ลูกค้ามีเสียงเพลงมาช่วย
ครับ อือฮึ อ๋อ อืม ครับ มันผ่อนคลายเนาะ
มันผ่อนคลายกินอะไรยังไงอร่อยไม่อร่อยยังไงมีเสียงเพลงมาช่วยแล้วเราก็มีความรู้สึกเราเข้าถึงลูกค้าเอ้ยไม่อร่อยเอามาเปลี่ยน
อืม
เอ่อถ้ารสชาติทำผิดไปเอามาเปลี่ยนไม่ต้องเสียตังค์เอามาวางหน้าร้านเลยเดี๋ยวลวกเปลี่ยนให้เลย ก็คือมีความรู้สึกว่าเสียตังค์แล้วต้องต้องต้องอิ่มกลับไปอ่ะ
อ๋อ
เออต้องอิ่มกลับไปต้องได้อะไรกลับไปเพราะฉะนั้นสบายมอนร้านหลักของพี่เนี่ย
ครับ
original ตรงเนี้ย มันให้มันให้ความกดดันที่เพิ่มพลังงานให้พี่มากมันเข้มแข็งแล้วทำให้เรา
อืม
กับพี่เราน้องเรารักกันมากขึ้นจริงๆมันมีความรู้สึกว่าหันไปบางเหนื่อยก็บอกเฮ้ยเหนื่อยเนาะหันไปบอกกันเฮ้ยน้องเหนื่อยเนาะแต่น้องก็บอกเหนื่อยเนาะแต่ว่าไปต่อนะ
อือฮึ อา
เออเราต้องไม่ทะเลาะกันนะเออเราต้องไปเรื่อยๆเราต้องแบบลวกกันไปแล้วก็กอดกันไปเรื่อยอ่ะทั้งน้ำตาทั้งยิ้มทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำตา
ก็ดีอะ ครับ
เย็นกลับมาก็นั่งนับตังค์นับนับตังค์เสร็จเห็นตังค์เสร็จเอาไปต่อเอาไปให้แม่ค้าหมุนวนไปอยู่อย่างนั้นน่ะเออพอเราได้ตังค์เราก็ไปเอาไปแจกจ่ายแม่ค้าเราซื้อผักบุ้งแม่ค้าร้านนี้นู่นนี่นั่นอุดหนุนกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีความรู้สึกว่าร้านนี้ให้ความสุข
อะฮะ
ให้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 รอยยิ้มกับน้ำตาพอมาร้านกาแฟ
ครับ
ให้มิตรภาพ
อะฮะ
มิตรภาพที่เรารู้ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่เราสามารถผูกเอาไว้เป็นเงื่อนเงื่อนเงื่อนแบบว่า ปู พี่ขอผูกปูเอาไว้เป็นเงื่อนเชือกของพี่มันจะยาวนะแต่พี่ไม่รู้มันไปสิ้นสุดตรงไหนล่ะ
ครับ อา ๆ ๆ
พี่ก็จะผูกปมไปเรื่อยๆว่าคนนี้ลูกค้ารักของฉันฉันก็จะผูกปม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 ไม่ต้องตั้งชื่อว่าปมแต่ละปมมีชื่ออะไร แต่ปมเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆขอให้อย่าลด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครมาขายแทนพี่โอก็แล้วแต่
อือฮึ
ปมนั้นก็อยากจะให้เพิ่มขึ้นถ้าไม่เพิ่มขึ้นขึ้นก็ขอให้มันหยุดแล้วก็ไม่มีการมาผ่อนมาผ่อนออก อยากให้เป็นอย่างนั้นก็แบบพี่ก็จะเพิ่มร้านไปพอเสร็จแล้วพอ
ครับอือฮึ
พอพี่มาเปิดร้านกาแฟ
มาทำร้านกาแฟไปแล้ว
ท้องก็เริ่มโตเริ่มอะไรคนแรก ก็ต้องจ้างพ่อเลี้ยงต้องอะไรนู่นนี่น่ะพอเสร็จพี่ก็ต้องจ้างพ่อเลี้ยงเพื่อพี่จะดำเนินชีวิตของพี่ต่อ
ครับ อือฮึๆ
มันยังไม่จบเกมมันเพิ่งเริ่ม
ครับ
เออเกมมันเพิ่งเริ่มพี่ความรู้สึกว่าอะ เลี้ยงลูกไปชงกาแฟไปมองเห็นลูกตัวเองอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เติบโตไปพร้อมร้านกาแฟพี่
อา ครับ
ได้ยินแต่เสียงเคาะเสียงเอ่อกาแฟเสียง อะไรอ่ะเอ่อการบดเมล็ดกาแฟเขาก็โตไปกับสิ่งนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถึง
เขาก็ซึมซับบรรยากาศตรงนี้ไปเนาะ
ซึมซับบรรยากาศตรงนั้นไปโดยที่ว่าพี่ก็ค่อยๆแต่งร้านในสไตล์ที่ที่ที่ปูเห็นคือพี่จะเอาของเก่าของโบราณของปู่ย่าตายายที่พี่โตมากับสิ่งนั้นอะเอามาวางไม่ว่าจะเป็นโม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไหไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมีที่มาที่ไปโอ่งทีวีอะไรของพี่เนี่ย
อือฮึ ครับ อืม อืมโหหายากนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็จะเป็นอะไรที่มันรอบตัวแล้วพี่โตมากับอะไรอ่ะพี่ก็จะเอามาวางเพื่อให้คิดถึงสิ่งที่เราที่เราโตมากับแบบนั้นอ่ะเพื่ออย่างน้อยปู่ย่าตายายที่เขาเสียไปเราหันไปอันนี้ก็เลยรู้ว่าอันนี้ของปู่อันนี้ของย่าอันนี้ของตาอันนี้ของยายเขาไม่ได้ไปไหนเลย
อืม เหมือนวิถี
เออ
ชีวิตเราตั้งแต่ดั้งเดิมก็ยังอยู่ตรงเนี้ย
ยังอยู่ตรงนี้
เรามองเห็นก็เออนึกถึงวันเก่า
ใช่ นึกถึงจริงๆปูมันสร้างความรอยยิ้มมันสร้างมันสร้างให้ให้คนที่คิดเหมือนกันด้วยนะเหมือนปูเข้ามาปูก็จะคิดอะไรที่เหมือนกันว่าเฮ้ยพี่โอมองไปเห็นก็โถนเฮ้ยพี่โอก็โถนบ้านผมก็มีนะ
ๆอืม อ่า
มันก็เป็นการ
มีเรื่องราวแล้ว
มีเรื่องราวแล้วใช่มีเรื่องราวที่คุยต่อยอดคนที่มาร้านพี่โอเขาจะชี้เขาไม่ต้องมานั่งมองพี่โอชงหรอกถ้าเกิดสมมติแล้วแรกๆเราไม่สนิทกันเขาก็อาจจะมองเทปเฮ้ยพี่เทปเฮ้ยเหมือนกันเลยเว้ยแต่ครั้งแรกของการเจอกันอาจจะไม่ได้คุยกันใช่เฮ้ยเทปเหมือนกันเลยอะเฮ้ยอันนี้อันนี้จานจานลายดอกอันนี้วิทยุอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนมีความรู้สึกว่าลูกค้าก็เริ่มที่จะ
มีเรื่องราวที่คุยกันแล้ว อ่า อาจจะยัง อ่า
เห็นแล้วว่าคล้ายกัน
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะดึงดูดคนที่คล้ายๆกันอะเข้ามาเจอกันแล้วก็เป็นมิตรภาพที่มันสานต่อกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแล้วมันก็จะเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันโดยปริยายเหมือนหน้าร้านพี่อะ
ดึงกันมาเอง ครับ
ของกินจะไม่ขาด
อือฮึ
ทั้งนั้นที่เขามาซื้อเราได้ซ้ำแก้วละ สามสิบห้าสี่สิบมาซื้อเราได้ซ้ำแต่ไอสิ่งที่เขาเอามาให้เราอะปูรู้ไหมว่ามันมูลค่ามากกว่านั้นอะเออบางทีไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราด้วยแต่ไปต่างจังหวัดมาหิ้วอะไรมาให้เราตอนนี้ว่ามาซื้อเราด้วยนะเออมาซื้อเราด้วยนะแต่ไอสิ่งที่เอามาให้อ่ะมันเป็นเหมือนของขวัญแบบ
อ๋อ
เหมือนพี่มีวันเกิดทุกวันเลยอะปูเหมือนพี่มีของขวัญวันเกิดให้พี่ทุกวันเลยทั้งที่ว่า
อืม
มัน มันไม่ใช่กับการที่จะซื้อมาแล้วจากไปอ่ะแล้วก็ลูกค้าพี่จะไม่เป็นลูกค้าจร
ครับ
เพราะของพี่จะเป็นไลฟ์ไดทูส่วนใหญ่จะเป็นแบบติดถนนคนที่เขาไม่เคยลงมาเขาไม่ไม่เคยรู้ความลับของกล่องใบนี้ก็อีกเยอะว่ากล่องใบนี้ด้านหลังมันมีที่นั่งนะมันมีที่ที่ให้สันทนาการมีที่ให้มานอนมีที่ให้มานั่งชิงช้าโลไปโลมามัน relax มากแต่ว่าพี่ไม่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคนเพราะว่า
อืม อ่า อ่า
รหัสของความลับ มันไม่จำเป็นต้องมีใครเปิดดูทุกคน
คือถ้าเหมือนเหมือนมีบุญหรือถึงเวลาของเขาเขามาเอง
เออเขาจะลงมาจากรถเองเพราะบางคนอ่ะเออเพราะบางคนอ่ะเขาไม่รู้เขาอยู่ในรถอ่ะเขาคิดว่าร้านพี่เป็นไนท์ทูแล้วด้านหลังไม่มีที่ให้นั่ง
โอ้คนมีบุญเนาะ อ่า
เขาก็จะเปิดกระจกแล้วเขาก็เราก็จะรู้แค่ว่าคนนี้กินเอสเปรสโซ่คนนี้กินอ่าลาเต้คนนี้กิน
อ่าอ่าอ่า
มอคค่าหวานน้อยหวานมากหวานกลางซึ่งแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วซึ่งรถกระจกมานิดนึงไม่ต้องคุยกับฉันหรอกแต่ฉันแต่ทำไมเธอรู้ว่าฉันกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอ
มันเริ่ม อ่า
อครั้งต่อไปก็แค่มาจอด ไม่ต้องลงมาพี่เอาไปเสิร์ฟถึงลาพี่เอาไปเสิร์ฟถึงรถเลย
ถึงรถเลยอ่า
แล้วเราก็รักกันในรถอะแหละ จริงเราก็รักกันในรถโดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งสนิทสนมกันหรอก พี่ให้เลยสามแก้วรักกูแน่
อื อืม
เพราะว่าเอ่อของพวกนี้อาศัยรู้ใจกันมากกว่าไม่ได้ว่าอาศัยว่ารสชาติกาแฟคุณอร่อยหรอกหรือว่ามากินเพราะว่าถูกหรือว่ามากินเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มีความรู้สึกว่า
ครับ
ต้องกลับมา คุณต้องกลับมาคือคุณคือลูกค้าในอนาคตของฉันอะไรอย่างเงี้ยบางทีการพูดคุยกันแค่คำสองคำนะ กลายเป็นลูกค้านิรันดร์อ่ะ
อ่า
เออปูจริงๆ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจอ่ะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยใจแลกใจ
ถูกใจอ่ะ
ใจแลกใจแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเยอะอย่าไปซ่อนเงื่อนเยอะค้าขายคือง่ายๆเลย
อืม ตรงไปตรงมา
หลักการง่ายๆตรงไปตรงมา มึงอยากกินแบบไหนมึงบอกกูเดี๋ยวกูชงให้เอออย่างงกอย่าหวงอย่าอย่าอย่ามีข้อแม้อะไรกับลูกค้าเยอะอืมลูกค้าไม่ได้มาเพราะมีข้อแม้อะไรกับเราหรอกเขาแค่อยากกินกาแฟแล้วเขาก็อยากได้มิตรภาพจากเจ้าของอ่ะ
อ่า ครับ
แค่นั้นเองเออต้องการการรู้ใจใครก็อยากเป็นคนสำคัญเนาะเออก็แค่รอยยิ้มเล็กๆมันก็ไปได้ต่อละ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออพอหลังจากนั้นอ่ะพอมีร้านกาแฟเสร็จ
อ่า
หลังจากนั้นมันก็มีการผลัดเปลี่ยนนู่นนี่หมุนเวียนกันไปมาไปมาหาสู่กันจนมีความรู้สึกว่า มันเริ่ม ไม่พอแล้วมันเริ่มไม่พอไม่พอกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการพี่ก็เพิ่มอีกเพิ่มร้านไปทีละหน่อยทีละล็อกล็อกล็อกแล้วก็หาว่า
อ่า
ใครจะ มีเขาเรียกว่าอะไรใครจะมีบุญบารมีวาสนากับเราที่จะมาเปิดต่อไป
อ่าฮะอ้าวแล้วพี่โอเลือกยังไงเลือกคนที่จะเข้ามายังไง
อืม ลูกค้าร้านมันเลือกของมันเองอืมเจ้าที่เจ้าทางเขาเลือกของเขาเองเขาจะเลือกเองว่าคนนี้มีของมาแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วอร่อยแล้วลูกค้าถูกใจ
อ่า อืม
ก็จะเป็นลูกค้าที่ที่มาหน้าร้านเนี่ยแหละปู
ครับ
มาหน้าร้านพี่นี่แหละแล้วเขาก็จะบอกว่า เออเขามีของมาเขาอยากมาอวดอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เอออยากให้ชิมอยากให้แบบ อยากให้แบ่งปันความความอร่อยที่เขาคิดว่ามันมันเต็มพิกัดของเขาแล้วเขาอยาก ให้มันฟู่ออกมาอย่างเงี้ยก็เลยบอกมา
อืม
ถ้ามีของมาให้มาเอ่อ
มาที่นี่
ให้มาเปิดเพราะลูกค้าแต่ละ เอานี่เลย มันพลังอะพลังพลังมันมาจากเนี่ยใจเล็กๆของเราเนี่ยแหละเออ
ครับ
เป่าให้มันใหญ่เหมือนลูกโป่ง มันก็โอเคแล้วอ่ะอืมไม่รู้ไม่ต้องเป่าให้มันแตกอ่ะเออแล้วถ้าเราเราเราเหนื่อยใช่ป่ะเราก็ปล่อยลมมันออกแล้วให้มันฟีบเดี๋ยวเป่าใหม่
อืม อ่า
เดี๋ยวเป่าใหม่เออนั่นแหละชีวิตมันเนาะง่ายๆอ่ะก็แค่เดินไปข้างหน้า เออถ้าอยากรู้ว่าชีวิตเป็นยังไงก็ให้ถอดรองเท้าเดินถอดรองเท้าเดินแล้วก็เอาเท้าเราเนี่ยเหยียบไปกับดินเหยียบไปกับดินเหยียบไปกับ แปลงผักเหยียบไปกับอะไรที่แบบเอาเท้าไปลาน้ำเอาเท้าเปล่าเรานี่แหละไปลากับน้ำแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละมันมันวิถีชีวิตมันง่ายจริงๆนะ
อ่า อ่า
อย่าไปทำให้มันแบบดูยุ่งยากอย่าไปทำให้ธุรกิจของคุณมันซับซ้อน
อืม
ให้มันเรียบง่ายแล้วเดี๋ยวโจทย์อะโจทย์ที่เราตั้งไว้ว่ามันโจทย์ความกลัวของเราอะว่าถ้าเปิดร้านแล้วใครจะมากินไหมถ้าทำแล้ว
ครับ
ความเอ่อความกลัวเยอะๆเยอะๆที่มันเป็นสิบข้อในใจเราอะ ลดออกไปเลยเอาออกไปเลยเราเราเราบอกไปได้เลยว่าถ้ามันดีอะ
อ่า
พลังมันส่งมาถึงเราจริงๆอ่ะลูกค้าไกลแค่ไหนเขาก็ไป
อืม
อืม
เหมือนเราเนอะบางทีโอ้ไปนู่นไปกาญไปเชียงใหม่เชียงราย
เออ ใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้โทรตามเราด้วยนะ เนาะไม่มีใครโทรตามนะ
เออ
ไม่ได้มีใครรู้ด้วยนะว่าที่ไหนไปแล้วดีอ่ะที่ไหนแล้วไปแล้วมีความสุขอ่ะแต่
อืม
ชะตามันดึงให้ไปอ่ะมันดึงให้ไปมันเหมือนไปให้เจอแล้วให้เอากลับมาเล่า ให้เอากลับมาเล่าว่าเราเจออะไรบ้างอ่ะเออโดยที่ว่าไม่ได้เห็นภาพนะแต่ฉันเห็นไอ้คนที่มันเล่าอ่ะทำไมมีความสุขจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอวะปู
เออ แต่เราก็อินไปกับเขาอะเนาะ
เออมันดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ไม่รู้หรอกว่ามันสวยแค่ไหนไม่รู้หรอกว่าเวลาไปสัมผัสแล้วอะ
อืม
มันมันอาจจะต้องมันดีกว่าการที่มาเล่าให้พี่โอฟังด้วยซ้ำแต่พี่โอรู้สึกว่าคนเล่าอะ มันมีความสุขอะ
เออ
เออฟังว่าอะไรที่มันแบบว่ามาให้เห็นกับตามาแล้วมาอีกมาแล้วก็มานั่งพูดคุยมามาปรึกษามาหารือมานั่งไปกินไป
อือฮึได้สัมผัสจริงๆอะเนาะ
นั่งแล้วก็บรรยายความทุกข์บรรยายความประสบความสำเร็จคุยกันแต่เรื่องบวกๆคุยกันแต่เรื่องดีๆคุยกันแต่เรื่องที่แบบว่าเอ่อเกี่ยวกับเพื่อนร่วมโลก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พี่บอกว่ามันโอเคอ่ะ
เพราะเรามาที่นี่คือไม่ได้มีการนินทาว่าร้ายใครมาได้คุยกันเรื่องดีๆเฮฮา
ไม่มีถึงจะนินใช่ใช่ใช่มาที่เนี่ยเสียงดังได้
อ่าฮะ
คุยกันกับทุกคนได้คนที่เดินไปเดินมาทักทายกันโดยที่ว่าอาจจะงงๆหน่อยว่ากูไปสนิทกับมึงตอนไหนแต่กูอยากทักอ่ะก็เห็นมึงบ่อยแล้วมึงไม่เห็นทักกูกูก็ทักมึงก่อนซะเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะไหนๆมาแล้วเจอกันแล้วอ่ะ
อืม ครับ
การทักแค่คำเดียวว่าเฮ้ย ครั้งต่อไปมันอาจจะเป็นห้าคำสิบคำทีนี้ก็จะเป็นประโยคยาวๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาตรงเนี้ย ก็จะเหมือนพี่คนเมื่อกี้ที่เดินผ่านไป
อ่าอ่าครับ
แค่เฮ้ยแล้วหลังจากนั้นก็เฮ้ยกันไปเฮ้ยกันมามันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้อง
เพราะว่าถ้ามาที่นี่คือรู้สึกว่าอบอุ่นมันเหมือนครอบครัวที่นี่คือครอบครัวหนึ่งเลยเนาะ
อืม จริงๆ อืมมันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นด้วย
อือฮึ
แล้วมันก็ ไม่รู้นะพี่ว่าถ้าใครได้มาตรงเนี้ย มันจะไม่เป็นคนอื่นคนไกลสำหรับพี่อีกต่อไปอ่ะ
อืม
เหมือนเขาเลือกที่จะมาแล้วแล้วคนที่มามาซ้ำๆซ้ำๆจนพี่รู้สึกว่า ไม่ได้คนแปลกหน้าแล้ว
ครับ
เออต้องเริ่มต้องทักเขาแล้วเออต้องทักต้องให้ให้เขารู้แล้วว่า ว่าว่าเนี้ยเออโอนะอะไรอย่างเงี้ยเออมีอะไรบอกนะมีอะไรบอกอ้อมมีอะไรบอกโอมีอะไรตะโกนบอกก้องเออบอกปุ๊กคืออะไรเงี้ยคือทุกคนก็เหมือนแบบเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วมีลูกบ้านเยอะๆแล้วก็จะมีอะไรก็ตะโกนตะโกนบอกกันอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบ
อ่า ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่เนี้ย
อ๋อเข้าใจครับ
ปูเข้าใจป่ะ เออตะโกนไปบอกว่าเฮ้ยก้องกูหิวน้ำชงมาหน่อยปุ๊กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบว่าตรงนี้
อ่า
เปิด ใครทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดแปลกมากอืมแปลกมากตรงเนี้ยใครโวยวายใครกรี๊ดกราดเอาตัวพี่เป็นหลักเลยนะพี่เป็นคนเสียง
อืม
เสียงไม่สนใจอ่ะคือเสียงอยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดอ่ะเออจนพระต้องออกไมค์เตือนอ่ะเออ
ครับ <laughs> มีด้วยเหรอ
มีออกไมค์เตือนเลยเออ
อ๋อโอ้โห
อ่าโยมกูเออพอดีจะถวายสังฆทานนะอะไรอย่างเงี้ยมีเสียงกรี๊ดไปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ๋อก็เหมือนเปรตเขาสวดมนต์นั่นแหละกรวดน้ำมาเลยอะไรอย่างเงี้ยกรวดน้ำให้มาเลยเออก็เราจะได้ตัวเบาๆเรารู้สึกว่าได้ได้ส่วนบุญตรงนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ครับ ครับ
ก็จริงนะมันก็เลยกลายเป็นบวรอ่ะวัดบ้านโรงเรียน
อ่า
ครูในโรงเรียนก็มาเป็นเพื่อนของเรากลายมาเป็น
อืม
ครอบครัวกลายมาเป็นครอบครัวใหญ่ๆอ่ะบวรจริงๆนะ
ครับ
วัดวัดก็เอ่อมีอะไรกันเราก็ทำบุญลูกค้าก็จะถามว่าวัดนี้เอ่อทำบุญตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดการคำถามลูกค้าที่ไม่เคยเข้าวัดก็จะเข้าวัดมากขึ้นลูกค้าที่ไม่รู้ว่าเออวัดนี้เป็นวัดมอญ
อืม เหมือนกับเราเป็นสะพานบุญไปโดยในตัวเลยเนาะ
ก็มีส่วนนะพี่ว่าพี่ก็มีส่วนเล็กๆตรงนั้นอะ
อืม
อาจจะไม่ได้มากแต่ก็จะคอยเป็นบอกว่าวัดนี้เป็นวัดมอญนะเราจะบอกเล่าเก้าสิบให้คนรู้ว่าเนี่ยวัดมอญนะมาเที่ยวนะมาดูนะมันมีประเพณีหลายๆอย่างที่เราอนุรักษ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยมีสวดมอญมีสวดภาษาบาลีแบบมอญนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ครับครับ
เออ มันก็เป็นการกระจายกระจายบอกเล่าเก้าสิบให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปทำบุญมากขึ้นไม่มากก็น้อยเนาะเออ
อ่า ก็คือโดยที่วัดได้มีกิจกรรมเนี่ยพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยก็คือจะไปร่วม
ส่วนร่วมหมดเป็น
เช่นอะไรบ้างที่พี่ทำ
เอ่อโอ้ยที่เป็นหลักๆเลยนะก็จะเป็น
ครับอืม
แห่หางหงส์ธงตะขาบ
อ่า
อ่าปีใหม่สงกรานต์เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้เราไม่ได้ทำเรางด
ครับครับ อ่า
มันก็จะเป็นขบวนที่ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนในหมู่บ้านก็จะมาร่วมตัวกันแห่หงส์ธงตะขาบเป็นประเพณีของชาวมอญของที่นี่เลย
ผมมันก็มาตีกลองยาวมาช่วยอยู่สองสามปีแล้ว
เออ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกอยากจะอวดว่าตรงเนี้ยมอญตรงเนี้ย
อือฮึ
ยินดีต้อนรับ ไทยมอญ ทุกสายพันธุ์ทุกเชื้อพันธุ์เลยมามารวมที่เราเรา
อือฮึอือ
เราจะจะกอดไว้แน่นๆเลย
ครับ
เออเพราะเรามีความรู้สึกว่าคนที่มาตรงนี้ได้หาตรงนี้เจอก็ก็ไม่ไปไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วแล้วก็ไม่ได้ความบังเอิญด้วยต้องเป็นอะไรตั้งใจอ่ะถึงจะได้มาตรงเนี้ยเออเพราะไม่มันอร่อยนะ
อือฮึ ครับ ก็นี่เดี๋ยวให้พี่โอฝากไว้นิดนึงว่าถ้ามาที่เนี่ย แล้วทุกคนจะได้อะไรบ้าง ที่มาที่นี่เลย
ถ้ามาที่นี่นะ ทุกคนประเด็นหลักเลยนะ
อือฮึ
รอยยิ้มกว้างๆแล้วก็มิตรภาพมิตรภาพที่ดีแล้วก็
อ่าฮะ ครับ
อาหารน่ะพี่ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะถูกปากแบบไหนอะไรยังไงนะแต่พี่มั่นใจว่าทุกคนน่ะจะอิ่ม
อือฮึ
จะอิ่มท้องกลับไปแน่นอนเพราะว่าที่เนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ ให้เยอะ แล้วมีความเป็นไทยมีความเป็นใบตองมีความจัดจาน
อืม อือฮึ
แล้วก็ ทุกครั้งที่ไปเสิร์ฟอ่ะ มันมีรอยยิ้มอ่ะมันมีรอยยิ้มอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือน พี่ให้น้องน้องให้พี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยทำให้พ่อให้แม่กินเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ครับครับครับ
ให้เยอะอร่อยและปราศจากสาร ปรุงแต่งคือเราจะไม่ใส่ชูรสอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าเนี่ยอร่อยอร่อยไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้แหละคนที่มาที่เนี่ย
อืม
ต้องมาอีกแน่นอน
อ่า
อ่าต้องได้รอยยิ้มต้องได้มิตรภาพดีๆกลับไปแน่นอนแล้วถ้าคนไหนที่รักมากหน่อยก็จะแถม กอดกลับไปบ้านด้วยเออโอเคไหมปู
โอเคครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราไป ให้พี่โอนะครับพาไปดูแต่ละร้านเลย
อืมอืม
นะครับไปเดี๋ยวตามผมไป
ไปเออ